คันจัดนะครับคุณยาย ก็ล้มแล้วนะครับต้นนี้ จากที่มันแบบเอียงๆ เงี้ยใช่ไหม ล้มลงมาเยอะแล้วนะครับผม ก็เป็นฝีมือคุณยายนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่แบบยืนต้นละ ก็คือแบบมันผุอะ มันผุอยู่แล้วอะนะครับผม มีความเปราะเนาะ ถูไปก็แบบทำให้ล้มง่ายอะนะครับผม คุณยายก็จัดซะเรียบเลยครับแถวนี้ ถูตูด ถูตูด <laughs> คัน คันนะครับ ดู ทางนั้นก็นักท่องเที่ยวเขาอยู่ อันนี้จะเป็นยายทองกวาวนะครับ นี่อยู่ข้างหลังนักท่องเที่ยวอะนะครับ ส่วนจอนนี่กับน้องน้ำตาลนี่เขาขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปรอแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้สั้นๆ นะครับ